สวัสดีครับท่านผู้ชม เมืองไทยที่หนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสี่ จะพาท่านผู้ชมไป เข้าเฝ้าพระอิศวรกันที่ถ้ำบัวแดง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมากันครับ แม้อำเภอครบุรีจะตั้งมาไม่นานนะครับ เพราะว่าเพิ่งถูกยกฐานะขึ้นมา จากกิ่งอำเภอในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็ตามทีแต่ว่า ในพื้นที่กลับปรากฏ ร่องรอยอารยธรรมขอมโบราณ ไม่ว่าจะเป็นปรางครบุรีหรือว่าปรางจระเข้หิน จึงทำให้สันนิษฐานได้ว่าในอดีตนั้นในย่านนี้อาจจะมีชุมชนโบราณอยู่ และยิ่งตอกย้ำความเชื่อเหล่านี้ ให้เป็นจริงเป็นจังยิ่งขึ้นเมื่อเราจะไปพิสูจน์ดูพระอิศวรอุ้มพระแม่อุมาที่ถ้ำวัวแดง ซึ่งห่างจากตัวอำเภอแค่หกกิโลเองครับท่านผู้ชมตามมาครับเป็นยังไง จากคอนบุรีตั้ง Google Map ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ห่างจากตัวอำเภอแค่หกกิโลเองครับ นี่ครับ เข้ามาในเขตโคราชไม่ว่าจะไปอำเภอไหนก็จะมีอนุสาวรีย์ของย่าโมอยู่เป็นหลักยึดจิตใจของชาวโคราชนะครับ ปลายทางเราเป็นภูเขาหินทรายเตี้ยๆนะครับ วัดอยู่บนเนินเขาแต่ว่าตัวถ้ำนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่วัดก็ต้องเดินลงมาที่ถ้ำหรือถ้าเรามาที่ถ้ำถ้าจะขึ้นไปวัดก็ต้องเดินขึ้นเนินเขาอะครับ ไปตามที่ Google Map นำทาง ก็จะถึงวัดถ้ำวัวแดงนะครับ เข้าไปในวัดเลย ในวัดก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ จอดรถในลานจอดรถได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เดินลงไปที่ถ้ำนะครับ ไม่เช่นนั้นเราก็ใช้ถนนอ้อมวัดซึ่งมันก็อ้อมเนินเขาตัวนี้แหละครับ ไปอีกด้านหนึ่ง รถจะไปจอดอยู่หน้าถ้ำบัวแดงเลย นี่ครับจะเป็นถนน ที่อยู่ใกล้ถ้ำนะครับ ถ้ำบัวแดงนั้นเป็นเพิงหินทรายเตี้ยๆเล็กๆ อยู่ติดริมถนนเลยครับ แล้วก็จะมีป้ายมีอะไรของกรมศิลปากรที่เขาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานไว้ติดบอกนะครับ เราเดินขึ้นไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ นี่ครับก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปตามทางเลยครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเพิงถ้ำนะครับ ใต้ก้อนหิน หินทรายก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ด้านล่างนั้นจะเป็นเพิงถ้ำเตี้ยๆนะครับ ไม่สูงมากนัก นี่ครับบรรยากาศหน้าเพิงถ้ำวัวแดงนะครับ ด้านในเขาจะล้อมรั้ว มีลูกกรงเหล็กกั้น เพราะเคยมีคนทำลายรูปสลักบางส่วน หลังจากนั้นก็เลยติดรั้วเหล็ก เราเข้าไปก็ต้องเปิดประตูรั้วเข้าไปครับ นี่สภาพข้างในเลยนะครับท่านผู้ชม จะวางเวงนิดนึง มีแท่นสักการะ มีรูปปั้น มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ หินด้านในเลยครับ เลยที่วางรูปเคารพทั้งหลายเข้าไปก่อน สิ่งที่เราตามหาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม สังเกตไหมครับ ภาพจำหลักนูนต่ำอยู่บนก้อนหินด้านขวามือของตัวเพิงถ้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรูปสลักกันนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าช่างเขาพยายามจะสลักภาพสลักนูนต่ำนี้ให้อยู่บนกรอบแผนภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยฮะ โดยองค์ประกอบหลักของในภาพจำหลักนี้ก็คือเป็นภาพพระอิศวรนะครับ ทรงตรีศูลแล้วก็อุ้มนางปรพตีนะครับ หรือว่าเจ้าแม่อุมา ประทับอยู่บนหลังโคนนทินะครับ ซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระองค์ มีเทพบริวารสององค์นะครับ ถือพัดโบก ซึ่งพัดโบกนั้นจะจำหลักเป็นลายแบบลายหางนกยูงนะครับ และมีฤาษียืนประนมมืออีกสามคนทางท้ายขบวน แต่ภาพบางส่วนนั้นสูญหายไปนะครับ ไม่รู้ว่าถูกทำลายหรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ แต่น่าจะถูกทำลายนะครับ นี่ครับภาพเต็มๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หายไปเลยเห็นไหมฮะ ช่วงท้าย ส่วนทางด้านหน้านั้นจะมีฤาษีนั่งอยู่หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็เทวดาอีกหนึ่งองค์คอยยืนถวายความเคารพพระอิศวรและพระแม่อุมา ส่วนบนหน้าโคนนที่ถูกทำลายไปหน้าเลยออกมาแบบนี้ครับ กรมศิลปากรสันนิษฐานไว้แล้วครับท่านผู้ชมว่าเดิมนั้นในย่านนี้หรือย่านครบุรีนี้น่าจะเป็นชุมชนดั้งเดิมมานะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณ ภาพจำหลักนี้กรมศิลปากรบอกว่ามีอายุอยู่ราวพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับ ดังนั้นเนี่ยชุมชนที่อยู่มาก็น่าจะอยู่มาก่อนนะครับ ในส่วนท้ายขบวนนะครับ เดี๋ยวผมส่องไฟให้ดู จะได้เห็นรายละเอียดชัดขึ้นนะครับ นี่ครับ เหลืออยู่แค่บางองค์นะครับ แต่บางส่วนก็เห็นว่าถูกทำลายไปนะครับ ที่ผมบอกไปช่วงต้นเป็นข้อมูลของกรมศิลปากร ซึ่งเข้าใจว่าเขาคงมาสำรวจไว้แล้วนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลไว้ นี่ครับ ลวดลายของพัดโบกนะครับ นี่หน้าของพระอิศวรและพระนางอุมานะครับ ชัดเจนหน่อยนะท่านผู้ชมอันนี้ นี่ครับเห็นรายละเอียดของผ้านุ่งเห็นอะไรหมดเลยนะฮะ นี่หัวโคนนทิด้านบนถูกทำลายไปนะครับ เหลือแต่ส่วนล่างแล้วก็มีเทวดามีฤาษี ถ้าไม่ส่องไฟช่วยก็รำไรรำไรเลยนะครับ เพราะว่าหินนั้นอยู่ด้านในสุดนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าไม่ส่องไฟฉายช่วยจะมืดๆหน่อย ทำทรงคล้ายๆกันกับทับหลังนะครับ แต่สลักบนหินที่ยังคงติดอยู่กับหินดั้งเดิม ถือเป็นภาพจำหลักนูนต่ำที่ทรงคุณค่านะครับ เราไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆในบ้านเรา อยู่ที่คอนบุรีนะครับท่านผู้ชม บ้านเฉลียงนะครับ นี่ถ้าไม่อยู่ใกล้ถนนที่มีรถวิ่งไปวิ่งมาก็คงวังเวงเหมือนกันนะครับ เพราะบรรยากาศมันให้อยู่นะ ป่ะหลังจากนั้นก็ ออกไป ด้านนอกกันครับท่านผู้ชม อย่าลืมปิดประตูให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรอยพุทธบาทและบ่อน้ำทิพย์ด้านบนครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ เดินขึ้นไปตามทางเลยนะครับ ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นวัดนะครับ ขึ้นไปไม่ไกลครับท่านผู้ชม ไม่ทันเหนื่อยอะไร เพิงหินข้างๆผมก็พยายามจะมองหานะครับ เผื่อมีรูปจำหลักอะไรบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ หินทรายย่านนี้จะเป็นสีแดงนะท่านผู้ชม ตัวเพิงถ้ำวัวแดงด้านล่างก็เป็นสีแดงเหมือนกัน อาจจะเป็นที่มาของชื่อก็ได้นะครับ เป็น เนินเขาหินทรายเตี้ยๆครับ ไม่ได้สูงอะไร แล้วก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ มองไกลๆมันแทบไม่รู้เลยว่าเป็นเนินเขานะครับ เพราะว่ามันเตี้ยมาก นี่ครับ พอขึ้นมาเราจะเจอ ศาลาล้อมรั้วกรงเหล็ก เดี๋ยวมีอะไรเราจะเข้าไปดูกัน นี่ทางเดินที่เรามานะครับ อ๋อ นี่ครับ คือรอยพระพุทธบาทนะครับ ศาลาเขาสร้างคลุมรอยพระพุทธบาทไว้ อืม จริงๆก็เป็นกุมภลักษณ์นะครับท่านผู้ชม เป็นกุมภลักษณ์นั่นเอง เพียงแต่ว่ารูปทรงจะคล้ายๆรอยพระพุทธบาทนะครับ รูปทรงคล้ายๆรอยรอยเท้าเราเนี่ยครับ จริงๆแล้วเป็นกุมภลักษณ์นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังรอยพุทธบาทนี้จะเป็นหน้าผานะท่านผู้ชม หน้าผาที่สามารถมองเห็นถนนที่เลียบ ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ตั้งไว้เป็นระยะระยะนะครับ นะฮะ ไว้ให้ญาติโยมหรือว่าคนที่มาท่องเที่ยวนะครับ ได้นั่งพักระหว่างเดิน เราเดินจะไปดูบ่อน้ำทิพย์นะครับ นี่ฮะมันจะเลียบหน้าผาไป หน้าผาทางซ้ายมือเนี่ยครับ หน้าผาก็ไม่สูงนี่แหละครับ ประมาณสัก หกเจ็ดเมตร สิบเมตรอยู่เราเนี่ยครับ แล้วแต่สภาพพื้นที่ มีเก้าอี้นั่งชมวิวด้วย ป่าบนลานหินก็จะเป็นเบญจพรรณแหละครับ เพราะว่าด้านล่างเห็นมีกอไผ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้มีรั้วเหล็ก ล้อมไว้นะครับ ก็เป็นคล้ายๆยังเหมือนอย่างที่รอยพุทธบาทนั่นแหละครับ เป็นกลุ่มพลักษ์นะครับ มีน้ำขังอยู่ ใกล้ๆกันเป็นรั้วเหล็กล้อมอยู่ โอ้โหท่านผู้ชมเป็น กลุ่มพลักษ์เป็นกลุ่มเลยครับ กลุ่มพลักษ์เป็นกลุ่มเลย โอ้ด้านในพอส่องเข้าไปดูมันเชื่อมโยงถึงกันครับท่านผู้ชม เป็นบ่อน้ำเลยครับ ที่เห็นเป็นรูรูรูนี้เป็นอยู่เฉพาะด้านบนนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นแอ่งใหญ่รวมกันเลย ไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับ เป็นแค่บ่อน้ำเลย เนี่ยครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นกุมภลักษณ์อีกนะครับ เขาเรียกเป็นบ่อน้ำทิพย์ ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำนี้ เพราะว่ามีน้ำทั้งปีหรือว่ามีเฉพาะช่วงฝนหรือว่าใกล้ๆฝนก็ไม่รู้นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้แต่ด้านบนนี่เป็นเหมือนตะแกรงตะแกรงไปรูๆแล้วด้านล่างเป็นบ่อบ่อรวมกัน คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ แปลกดีเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะกลุ่มพลักษ์นะท่านผู้ชม อืมก็ถือว่าแปลกดีมหัศจรรย์ดีเนี่ยครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ สูงขึ้นมาหน่อย จริงๆ บนหินทรายทั้งหลายนี่เราจะเจอทั้งกลุ่มพลักษ์เจอทั้งริ้วน้ำที่ปรากฏอยู่บนผืนทรายนะครับเจอทั้งก้อนกรวดก้อนอะไรที่ปรากฏอยู่บนลานหินทรายเยอะมากซึ่งนั่นบ่งบอกถึง ปรากฏการณ์ในช่วงที่หินทรายมีการก่อเกิดนะครับ ซึ่งไม่จะเป็นธารน้ำโบราณหรือว่าน้ำเข้ามามีส่วนในการก่อเกิด กรวดที่เราเห็นบนหินทรายก็จะถูกน้ำพัดพามาตอนที่เขาสะสมเป็นหินทรายนั่นเองก่อนจะถูกยกตัวขึ้นมากลายเป็นภูเขาต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารถเราจอดด้านล่าง ถ้ารถจอดด้านบนที่วัดเนี่ยเราก็เดินไปได้เลยแต่เมื่อรถเรามาทางด้านล่างหน้าถ้ำวัวแดงเราก็ต้องเดินกลับไปนะครับ นี่ครับมาถึงศาลานั่งชมวิวบนหน้าผา ที่ขามาเราก็เจอนะครับด้านล่างนั้นจะเป็นทิวทัศน์ของ ไร่ของพื้นที่ทำกินในย่านครบุรีนะครับ หน้าผานี่ก็ไม่สูงมากนะท่านผู้ชม ขามาเราก็มาทางนี้ครับเราก็ต้องเดินกลับด้านนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะถึงรอยพุทธบาทแล้วนะครับ รบกวนท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมสักหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ ออกไปเสาะแสวงหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักในทุกภาคทุกถิ่นทั่วประเทศไทยเรามานำเสนอมาบอกกล่าวกันนะครับ สนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แค่นั้นแหละครับ และจะกรุณามากถ้าช่วยมีคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ป่ะเราจะเดินลงแล้วนะครับ มาคอยติดตามกันว่าครั้งต่อไปเมืองไทยที่หนึ่งจะนำพาแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน ภาคใด มาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการเดินทางครั้งต่อไปของท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เอาไว้ พบกันในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม